ซึ่งใน1ชุดทดสอบสำหรับ10ตัวอย่างจะประกอบไปด้วยน้ำยาทดสอบ10ขวดไม้พันสำลีที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วบรรจุในซองจำนวน10ซองสำลีชุบแอลกอฮอล์1ซองและคู่มือการใช้ชุดทดสอบ1แผ่น โดยวิธีการทดสอบเริ่มจากผู้ตรวจสอบต้องเช็ดมือตนเองด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ จากนั้นฉีกซองไม้พันสำลีด้านที่ไม่มีสำลี แล้วนำไม้พันสำลีไปจุ่มลงในน้ำยาทดสอบให้หมาดๆจึงนำมาเช็ดภาชนะสัมผัสอาหารมือหรืออาหารโดยเช็ด1ไม้ต่อ1ตัวอย่างด้วยวิธีการดังนี้ หากเป็นมือผู้ประกอบอาหารให้หงายฝ่ามือขึ้นเช็ดรอบนิ้วจากปลายนิ้วถึงข้อที่2ของนิ้ว ส่วนหัวแม่มือเช็ดถึงข้อที่1ของนิ้วแก้วน้ำเช็ดจากขอบบนลงมาครึ่งนิ้วทั้งภายนอกและภายใน จานชามเขียงเช็ดกลางภาชนะด้านในให้ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมขนาด 2x2 ตารางนิ้ว โดยภาชนะใช้จำนวน5ชิ้นต่อ1ตัวอย่างส่วนมือใช้1มือต่อ1ตัวอย่างและอาหารให้ป้ายอาหารเพียงบางส่วน จากนั้นนำไม้พันสำลีที่ใช้เช็ดตัวอย่างแล้วใส่ลงในขวดน้ำยาทดสอบเดิมแล้วหักไม้ให้สูงไม่เกินปากขวดปิดฝาให้สนิทแล้วตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา3วัน แล้วสังเกตน้ำยาในขวดทดสอบ จากนั้นจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงดังนี้ หากน้ำยาไม่มีตะกอนดำให้จัดว่าอยู่ในระดับ C มีตะกอนดำที่ปลายสำลีอยู่ในระดับ+1มีตะกอนดำกระจายทั่วขวดแต่ว่ายังมองเห็นสำลีอยู่ในระดับ+2และมีสีดำเข้มมองไม่เห็นสำลีให้อยู่ในระดับ+3ถ้าเกิดตะกอนดำระดับ3ในวันที่1หรือ2ให้ตัดสินผลได้เลยโดยไม่ต้องรอจนครบ3วัน จากนั้นจึงนำมาอ่านค่าในตารางดังนี้ หากเป็นภาชนะและมือถ้าอยู่ในระดับ C ถือว่าผ่านแต่ถ้าอยู่ในระดับอื่นถือว่าไม่ผ่าน ส่วนอาหารถ้าอยู่ในระดับ C +1 และ+2ถือว่าผ่านแต่ถ้าอยู่ในระดับ+3ถือว่าไม่ผ่าน หลังจากใช้ชุดทดสอบเรียบร้อยแล้วในส่วนของขวดใส่น้ำยาทดสอบจะมีเชื้อโรคอยู่ดังนั้นเมื่ออ่านผลแล้วให้คลายฝาขวดให้หลวมแล้วต้มขวดและฝาในหม้อน้ำเดือดประมาณ15นาที ก่อนที่จะทิ้งส่วนชุดทดสอบที่เหลือสามารถเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้โดยเก็บไว้ในตู้เย็นเก็บได้นาน6เดือนแต่ถ้าเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องเก็บได้นาน2เดือน